วันหนึ่งนะ สิบสามวันหนึ่ง
เวลาแค่นี้มันเพียงน้อยนิดนะ ไอชีวิตของเราเนะ
พี่เป็นไซนัสเลยเนี่ย อะไรมาโกงมากายอะไรเนี่ย
คิดถึงสิ พี่สุดๆเลยตอนนี้
ฮะ พี่ปากเหม็นมากเลยพี่ กินเลยมาวะ
ปลาหมึก
เอาออก
ปลาหมึกไง
หืม เก่งเหม็น เหม็นผักกะเพรา
อยากรู้ว่าอาทิตย์นี้ เราจะได้เล่นอะไรกันเถอะ วันที่สิบสี่เมษายน เป็นวันสงกรานต์
ข้างในไม่ไหวหนาว
เขาปรับแอร์ขึ้น
วันนี้ข้างในหนาวมากอะ
ปรับแอร์ขึ้นห้องนอกมันร้อน
สิบสี่เมษายนปีนี้ทำไมเป็นเหงาเหงา
อีกนานไหมพี่อาร์ต
นานแล้ววะ
อีกกี่วันวะสิบกว่าวันนะ
นาน นาน
นาน
เอา สี่ร้อยกว่าปีมาแล้ว
สิบกว่าปีมาแล้ว
ที่ข้าได้ครองเมืองนครนี้มานาน
อีกสิบสามวันใช่ไหม
อีกสามวัน
อีกนานไหมวะ
สิบสามวัน
วันนี้เลยสิบสอง
อีกสิบสามวัน
สองอาทิตย์
เราจะออกไปใช้ชีวิตในโลกข้างนอก
ไม่ถึงสองอาทิตย์แล้ว
ทุกคนต้องพบกับความจริงตอนนี้ สังคมโลกตัวนี้เป็นโลกแห่งที่เรากำลังกอบกู้กับอิสรภาพของความที่เราจะมีความรู้กันก้าวหน้าต่อไปเพื่อที่จะไปต่อสู้กับโลกข้างนอก
ครับ มันอีกไม่นานเลยนะอีกไม่ไกลด้วย
เชื่อฉันเถอะนะ
ข้าจะเชื่อเจ้า
เชื่อฉันเถอะนะ
ข้าไม่เชื่อเจ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีไปเองเนอะ
ข้าไม่เชื่อเจ้าข้าจะเชื่อเจ้า
ไอ้เวลาเนอะมันจะพิสูจน์เอง
ถ้าข้าไม่เจอเจ้าข้าก็จะเชื่อเจ้า
เราโปรดวางใจเถอะนะ
เจ้าเป็นใครที่ข้าต้องเชื่อ
ไอ้เห็บ เชื่อฉันเถอะนะ
ครับลูกพี่ครับผม
แกรู้แกคำว่าพื้นฐานไหม
รู้จักครับลูกพี่ครับ
พูดสิพื้นฐาน
พื้นฐาน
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 ว่าไงอะเฟย
ได้ไหมครับลูกพี่
แล้วกางเกงเนี่ยใครเป็นคนซื้อกางเกงให้ฉัน
เออเออ ผมผมเองครับลูกพี่ครับ
เฮ้ย
พอทีเถอะนะ
หวัดดีอะเฟย
ผมเองครับลูกพี่ผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
เสียงมันเหมือนไหมอะ
ตบไหมครับพี่ลูกพี่ตบผมไหมครับ
วัน
เสียงมันเหมือนไหม
ตบผมไหมครับลูกพี่ไอ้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 
ฮะ
ไอ้แกเป็นคนไม่มีสมองเป็นคนมีสัมมาคารวะ
ครับไอ้ไอ้
เฮ้ยหยุด
ไอ้เข้าใจไหม
ไอ้
หยุด แกมาทำอะไรลูกน้องฉันอับเฟย
ตบเลยครับโอ้ย ตบไปหัวลั่นเลย
<laughs> แกมันงี่เง่าที่สุดในโลกเลยเด้อ
งี่เง่าไงไอ้เฟย
ฮะ
แกมาทำลูกน้องฉันก่อนนะ
พอที่เถอะเนอะ
ว้า
ฉันไม่ได้ทำแก
ท้องฟ้าสีส้ม
ท้องฟ้า
โอ้ย เนาะ
กินแล้วก็ได้เวลาพักผ่อน
ทุกคนฟังนะวันนี้พี่พี่จะโดน
พี่ไม่โดนหรอกโดนผมโดน
ก่อนพี่ผมเรื่องก่อน
เฮจิ ดูนะวันนี้พี่จะโดน วันนี้พี่จะโดน
จริงโดนก็โดนก็จะได้รู้ว่าเราบกพร่องไหนก็ไปแก้ไข เป็นเรื่องเครียดเลย
นาย เชื่อไหมวันนี้พี่โดนนะ
โดนคนนะผมก็โดน
เออ
โดนก็ไปแก้ไขนะ
ทุกคนแหละ
เออมัน
มันด้วยระยะเวลาพี่มันทำไม่ได้แค่นั้นน่ะทำไงอ่ะ
เออ
คุณนุ้ยก็บอกว่ามันได้ด้วยเวลา
ใช่
ถึงไหม
ดีแล้วที่รู้จุดบกพร่องตัวเองแล้วไปแก้ไข
ทำเต็มที่อ่ะ ซัดเต็มที่อ่ะ
เฮ้ยอีกหน่อยเดี๋ยว
ก็ซัดเต็มที่
ต้องมาคิดถึงพี่ก็คิดถึง พอดูวะมาดูตรงนี้
แต่อาทิตย์อาทิตย์นี้มันคุยแล้วมันไม่รู้เรื่องรถมันออกไวมากอะพี่
เออมันออกไปยังวะปกติอยู่นานมากนะ
ไม่รู้เรื่องเลยกำลังกำลังจะอะไรนะอะไรนะคือแบบอะไรสักอย่างอะ
ทำไมเราขึ้นเร็วจังวะ
อะไร ออกแล้ว
ที่พี่ท้ายสีนี่คือว่านั่นแหละจุดประสงค์นี้แหละ
ใช่เหรอพี่ผมท้าแม่งด้วยคน
วันที่เราคุยกัน นายวันที่เราคุยกันเรื่องวันสิ้นโลกวันนั้นเป็นวันจันทร์ป่ะ วันที่เราคุยกันเรื่องวันสิ้นโลกนี้กระต่ายก็ออกมาแล้วจะมี
พอเย็นๆไม่เอาเลยนะ
ลอยมาอะไรเนี่ย
ดูมันเป็นเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันต้องแบบไปกินข้าวต้องทำอะไรเงี้ย
ฟ้า ฟ้าครึ้มๆอะ
เอาละ
ถ้าเป็นหน้าฝนนะผมร้องไห้เลยตอนนี้ เพราะหน้าฝนจะเป็นหน้าที่ผมเศร้ากับหน้าหนาวนี่มันหน้าร้อนไม่ค่อยเศร้าเท่าไหร่
เอา เร็วจังเลยอ่ะ
จริงๆอะมันก็อีกหน่อยอะ
ที่เราคุยกันเรื่องวันสิ้นโลกวันนั้นน่ะ
อากาศเลยนะ
มืดๆน่ะ
สาวซ้อมละคร
เท้าซะแม่นโอ้โห
ไอ้นี่ตามเสียวเลย
เท้าซะแม่นเลย
เฮ้ย
ดูดูเครื่องบินดิ
เลี้ยงเมียมาเลี้ยงหมา ฆ่าพ่อตาซะให้ตายแล้วเอาแม่ยาย
แล้วเอาแม่ยายไปขายไปลงเบียร์
เพลงนี้ทำไมโดนแบนเพลงนี้โดนแบนแปลกนะ
สารวัตร
บ้ามันหยาบอ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยดังมากเลยนะพี่ก็เล่นนะวงพี่ก็
แล้วกลุ่มในแบบกลุ่มศิลปะเขาไม่ยอม มารชาญสมรปีนี้ไว้
เมื่อก่อนไว้จอนเมื่อก่อนไว้จอนตอนนี้ไว้ปี
ก่อนไว้จอนปีนี้ตอนนี้ไว้เปียอะไรอ่ะ พอถึงพยายามดึกหนุมานนึกคึกอยากดูดลงเปียอะไรมันไม่ได้เพลงนี้แบนโดนแบน
ดันมาดันดอกตี
ฮะ
ดูดู
แล้วมาดันไปเยี่ยวน้องบทเยี่ยพี่ก็จะได้ เลว
พี่เล่นอยู่ไอ้ร้านเนื้อย่างสาทองที่แหละตอนนั้นน่ะ
ผมฟัง จน
เล่นที่ไหนคนชอบทุกที
ร้องได้อะ
หนุมานคุมพี่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา
อยู่ในถ้ำทารา
มีเมียหนึ่งคน
นอนน้องหน้ามนต์นะคืนนี้ไม่มา
เล่นไปสักพักหนึ่งไม่ได้ข่าวก็ได้ข่าวอันนี้แหละ
แล้วก็เลิกเล่นเลย
มันมันจริงๆเหรอ
เรื่องจริงโดนแบน
เออเขาพี่เขาไม่ให้พี่เล่นเขามีคนมาสั่งที่หน้าเวทีเลย
ตอนเรียกผมพี่ตกใจ
ว่ามีไม่โดนแบนเพลงชาละวันน่ะจำได้ไหม
อืมมีเอ็มวีด้วย
งงวะ
โดนแบนพี่เล่นเมื่อก่อนพี่ก็จำได้
ไก่ตาฟางมันมา
ไอ้นี่ไงแล้วมันมันมันไปเข้าไอ้ตำรา
ผมจะบอกว่า
ที่พิจิตร
รู้ว่าใครโดนหมวกกันน็อกบ้าง
มาคู่กับไก่ตาฟาง
สี่แปด สี่สิบสอง สี่สิบสาม ติดกันเลย
เออ
ตอนนี้นะ
ยืนติดกันเลยอ่ะ
อืม
เอาเลยให้ท้าเลยให้
เรียงหมดเลยเออเรียงอยู่สามคน
กี่สี
ไง
อาถรรพ์แน่นักเหรอฮะ
เออ
วิ่งนี้เอาผมออกให้ได้
ไม่รู้แหละ ใครออกไม่ออกใครไม่รู้วะ ไม่ได้กำหนด
อืม
มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ
คุณแหละ
ผมจะบอกให้นะผมไม่ใช่อาถรรพ์หรอก
อืม
ผมเชื่อผมผมเชื่อการกระทำซะมากกว่า
มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ
มันคือดวงของเรา
ไม่เชื่ออาถรรพ์แล้วผมเชื่ออาผม
อย่างพี่นายจะออกไปได้ไง
ถ้าอาผมไม่โหวตผมก็ออกเชื่ออาผม
ออกมาแล้วไง ไม่เห็นเหรอ
ออกไปยืนไปยืนเฉยๆ
อาถรรพ์นั้นมันมีกับบางเรื่อง
กับบางเรื่องใช่ไหม
กับบางเรื่อง อย่างเรื่องของพี่ศรีนี่เขาเรียกว่าเรื่องความบังเอิญ
มันเป็นความบังเอิญ
เป็นความบังเอิญ
เป็นจังหวะพอดีใช่ไหม
แค่บังเอิญทุกวิเฉย
ถ้าอาถรรพ์นี่ต้องแบบว่าบ้านล้างตรงนู้นตรงนี้เขาเรียกอาถรรพ์
เออมันเป็นสิ่งลี้ลับ
อันนี้เรียกความบังเอิญ
โอ้โห
ผมไม่ใช่คนร้างนะพี่
ลั่นลั่นลั่น
นี่มันอาถรรพ์
สี
ผมก็คนคนหนึ่งสามารถถามเรื่องเง่าหน้าได้
คือนอนไม่หลับเป็นอะไร
แต่เบื้องหน้าคุณน่ะ เออ
หมอบอกว่าบางคน
ครัว อ่า มันมันหลายที่พี่หลายที่รวมกัน จากจังหวัดพิจิตรด้วยอะไรด้วย ก็มันไปล้อเลียนเรื่องชาละวันเลยมันเป็นเรื่องตำนานเขา
ทำไมถึงตำนานอ่ะพี่
คนละกอมันเหนียว
พี่เจนนี่เขาบอกว่า
ก็ประมาณปลายปี
คนอ้วนมีหลายแบบ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
บางคนอ้วนลงพุงอ้วนอ้วนลงท้องบางคนก็อ้วนขึ้นหน้า
อยากเตะมากเลยอ่ะ
พี่เจนนี่อ้วนขึ้นแขนพี่อ้วนขึ้นฟัน
ใช่
เรื่องลามปาม
ไม่มีคอจะร้องอยู่
เฮ้ย
หมอจุฬารัตน์ก็ไม่มาผมอุตส่าห์มาเจ็บคอรอแล้ว
เจ็บคอรอ
มีความคาดหวังว่าจะได้เจอหมอจะได้ขอยา
โคตรอ่อนนะพี่เก่ง หมูเนาะหมูหมูน้อยมากอะ
เออ เออ